ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องปองฝ่ายสุภุสุคน เข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้องหลายคนอาจจะสงสัย มาอย่างนอกว่าสันอีสานบ้านป่าพามาเฮ็ดหยังนะครับ เมื่อนี้จะพามา ไต้เห็ดละโงกนะครับ ข่าวว่า เห็ดละโงกเกิดหลาย นะครับ แต่ว่ามันอยู่ทางอีกทางหนึ่งนะครับอยู่อำเภอเดียวกันกับผมนี่แหละ แต่ว่าอยู่คนละตำบลอยู่คนละโซนนะครับ มื่อนี้ก็เลยจะมา หาอยู่หากินนะครับต่างถิ่นต่างบ้าน แต่ว่าอำเภอเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาชมมาเบิ่งนำกันนะครับกับการหาอยู่หากินมื่อนี้ จะได้เห็ดละโงกคือเพิ่นว่าบ่นะครับเพิ่นเอาลงมานี่เป็นตาเป็นตานะครับได้ผู้ละหลายโล ว่าสิเป็นเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองนะครับ ได้เต็มตาล้วนตานะครับ แต่ว่าผมมามันสิได้คือเพิ่นบ่นะครับเดี๋ยวเชิญพี่น้องสุภูสุคนนะครับ มาลุ้นมาชมนำกันนะครับผมการหาอยู่หากินยามมื้อคืนครับ
หน้าไปถึงน้ำมัน
นี่ครับผม
มัน
ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นนะครับผม
มันจะพันขึ้นพันขึ้น
วันนี้มาคนเดียวนะครับมาครับ ทีมงานเป็นผ้าม่านนะครับผม ยังมาลุ้นนำกัน ขึ้น ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผม อย่าลุ้นแล้วเบิ่งนำกันไปเลยครับ
มันจะพลาดไหมพี่
ตอนนี้เริ่มเศร้าแหบๆแล้วนะครับ พานเห็ดนำทางบอกว่า ยังพ้นถือหมองเก็บนะครับ
เจอกันมากเลย
ตอนนี้กำลังพาไปจุดหมายที่เห็ดเกิดหลายนะครับผม เดี๋ยวลุ้นแล้วเบิ่มกันไปเลยครับ
แต่ผมก็เข้าออกซ้ายได้ย่อขวามองถึงนั่น ต่อไปเข้าไปหอดหอดทางโค้ง ตัวยังข้ามโค้งหรือหอดรถ
ตอนนี้ขึ้นมาถึงเครื่องทางนะครับ สนุกว่านี่มาหอดเตาถ่าน หอดเตาถ่านเก่านะครับเนี่ย เตาถ่านเก่านะครับเครื่องทางหนึ่งครับผม เดี๋ยวยางไปไปเรื่อยๆครับรุดไปเรื่อยครับผม ยังโมหอนหมอเก็บอยู่นะครับ
เฮ้ยไปถนนไปนี่
ตอนนี้ทีมงานนำนาไปแล้วครับผม ยังโมหอนหมองนะครับ ยังโมหอนหมองเก็บอยู่นะครับ พักเมื่อยกันหนึ่งยกนั่นแหละครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับ ครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงมองเก็บแล้วนะครับ เป็นส่วนที่เป็นหลังแปรนะครับผม นี่ เดินทางมาถึงมองเก็บเห็ดแล้วครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาลุ้นนะครับ ว่า มันจะมีเห็ดให้เก็บบ่นะครับ เพิ่นได้มันจะได้น้ำเพิ่นบ่ นะครับผม เพิ่นว่าเห็ดออกหลายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำเบิ่มกันไปเรื่อยครับผม นะครับผม เจอ ละโงกดอกแรกนะครับ เป็นเห็ดละโงกขาวนะครับผมเนี่ยโอ้ เห็ดเกลืออยู่นะครับเนี่ย ดอกแรกแห่งมาของรายการ ละโงกขาวดอกน้อยๆนะครับเนี่ย อ่ะก็ถือว่า เป็นดอกแรกแหกมานะครับผม คงจะมีดอกต่อๆไปอีกนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ คืออีกหนึ่งดอก ดอกตูมๆนะครับผมเนี่ย เห็ดละโงกขาวนะครับอู้ นะครับ กับการเก็บเห็ดละโงกครั้งแรกของปีนะครับผมนี่ ดอกกำลังแตกออกจากไข่นะครับ งามๆนะครับผมดอกที่สองของรายการนะครับ เดี๋ยวเติมเดี๋ยวลุ้นน้องกันไปเลยครับผม อีกหนึ่งดอกครับพี่น้องครับ เป็นละโงกดอกบานนะครับ ดอกบานครับผมเนี่ย พอได้อยู่นะครับผม เติมกันไปเลยครับ พี่น้องครับแป๊บๆนะครับเจออยู่แล้วครับผม สองดอกสองดอกนะครับ โอ้ ไข่อยู่นะครับผมเนี่ย ไข่แรกครับ แล้วก็อยู่ไปควันไม้อีกนะครับผม มีจิ้มมีจิ้มนะครับ นี่ไข่มันนะครับผมไข่เห็ดละโงกขาว สองดอกงามๆนะครับผม เป็นแต่สวรรค์อยู่นะครับสุกที่เป็นว่ามันเกิดหลายนะครับ เดี๋ยวรุ่นและชมกันไปเลยครับผม เดี๋ยวอีกดอกนึงครับผมเนี่ย นะครับ ดอกนี่กำลังตุ่มๆอยู่นะครับยังบ่บาน กำลังงามเลยครับผม มีจิ้มกันมากครับ เห็ดละโงกขาวนะครับผมเนี่ย ดอกงามๆนะครับ พอได้รุ่นอยู่นะครับผมส่งเขาที่เป็นว่ามันออกลายนะครับ อาจจะพาพี่น้องรุ่นไปเรื่อยครับ เห็ดทานนะครับผม เห็ดทานก็เอานะครับผม เห็ดทานดอกบางแง่นะครับผม เอาทุกเอาทุกเห็ดนะครับ เห็ดทานดอกบางแง่ครับผม อีกไข่หนึ่งครับผม เห็ดละโงกขาวนะครับไข่เห็ดละโงกขาว เนี่ย ติดไข่อยู่นะครับแสดงว่ามันจะออกอีกหลายมืออยู่นะครับ รุ่นไปเลยครับผม เป็นไข่อยู่นะครับผม เห็ดละโงกขาวนะครับ ดูกันไปเรื่อยครับ ดอกกำตูมนะครับผมเนี่ย
ไล่ทุกดอกมันบ่ได้ละ
ดอกตูมกำลังพ่นจาก ไข่นะครับผม เติมมันไปครับ
แต่ยังกลับอยู่
ไข่หนึ่งครับผมเนี่ย โอ้
อ่า
ไข่ละโงกขาวนะครับผม
เพราะว่าข่อยขึ้นเมื่อนั้นน่ะมันกำลังสิออกข่อยก็เลยว่าข่อยอยากขึ้นน่ะ
เติมกันไปเรื่อยนะครับ งามๆนะครับผม
กระต่ายใหญ่มา
อีกดอกนึงครับผมเนี่ยโอ้ กระสอนนะครับ นี่ดอกแง่ๆนะครับนี่ ครับ มาเที่ยวแรกนะครับผมก็ถือว่า ว่าได้รุ่นอยู่นะครับผมส่วนกับปฏิเพิ่นว่าเห็ดออกลายนะครับ ครับพี่น้องครับอีกสองไข่ครับผม เห็ดละโงกขาวนะครับ น้อยๆไข่ง่ายนะครับผม โอ้นะครับ โอ้อีกหลายมืออยู่นะครับเนี่ย น่าเป็นไข่นะครับผม ดูกันไปเรื่อยครับเจออีกแล้วครับผมยีไข่ใบใหม่ เป็นไข่นะครับผม ไข่เห็ดละโงกขาวนะครับ อีกหนึ่งไข่เติมกันครับผม ครับผมมีไข่นึงครับ เนี่ย งามๆนะครับผม กำลังจะพ่นดอกนะครับ คือดอกบานนะครับผมเนี่ย ดอกใหญ่ๆเลยนะครับผม กำลังงามนะครับผม ดอกบานก็เอานะครับผมนี่ เติมกันนะครับ ใส่กระตาไว้นะครับผม หลายคนว่าไทยเห็นกระตาน้ำแน่ครับ มันตัวโบด <laughs> เพราะว่ามีคอมเมนต์นะครับมันบอกว่า ไทยเห็นกระตาน้ำมาตันนะครับสงสัยคนอยากเป็นตัวนะครับ อันนี้บริตัวบริเมกนะครับ ความจริงล้วนๆครับผม เก็บเห็ดละโงกน้ำกันครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับผม ไก่ นี่ ไก่ขี้หินนะครับ ยังงามอยู่นะครับผมนี่ พอได้อยู่นะครับผม เติมกันครับ อีกแล้วครับผมในดอกงามๆนะครับ นี่กินแล้ว เป็นละโงกขาวนะครับเป็นซามันไหล มากก็คือเพิ่นวาอีหลีนะผมดอกงาม
นี่นี่จุ่มมันจุ่มจุ่มจุ่ม เพี้ยง อะไรเป็ด
โอ้ไข่อันนั้น
จุ่มเนี่ยน้ำอะไร
ไข่ครับผม
เพี้ยงเอาเอาใครนี่
งามครับ คือดอกบานนะครับผม บาน แต่ว่ายังงามอยู่นะครับ หนึ่งดอกนะครับผม งามๆครับ เหลียวเห็นอยู่ไกลๆนะครับผม ขาวๆ คือเห็ดละโงกวะนะครับโอ้แมนครับ ใช่เห็ดละโงกนะครับผม แต่สว่านนะครับผมไข่ปักเงี้ยนะครับ เออ สามกำปั้นนะครับกำปั้นเล็กหน่อย ให้งามๆนะครับผม ให้เห็ดละโงกขาวนะครับมีให้รุ่นเปเลยครับ ครับผมนี่เป็นแฟนนะครับ ให้เห็ดละโงกแล้วนะ มีไข่อยู่นะ เริ่มกันครับ เจออีกแล้วครับผมนี่ โอ้เห็ดละโงก เหลืองวะโอ้เห็ดละโงกเหลืองครับเนี่ย ละโงกเหลือง ทางด้านนี้อีกใครนะครับ เป็นเห็ดละโงกเหลืองกันนะ ไม่ได้ดีครับผม ละโงกเหลืองก็มีนะครับ ไข่อยู่นะครับผม แสดงว่า เกิดทั้งเหลืองทั้งขาว เพราะว่าได้ไข่เห็ดละโงกเหลืองมาแล้วนะครับ เคลียร์หาต่อไปครับผม ไข่หนึ่งครับนี่ โงกเหลืองครับผม นี่ มันไข่โบใหญ่นะครับไข่น้อยๆเจออีกแล้วครับผม ไข่เห็ดละโงก น่าจะเป็นเห็ดละโงกเหลืองแต่ว่าไข่โบใหญ่ ไข่น้อยๆนะครับ นี่ก็พอได้เตรียมกันนะครับผม อีกไข่หนึ่งนะครับผม กำลังพ่น เห็ดละโงกขาวนะครับ งามนะครับผม เบิ่งตาอาเบียดตาได้เลยนะครับ แล้วที่ว่าคิดตัวนะครับบางคนว่าให้เบิ่งตาทำไมว่าท่าน เมื่อไทยว่าเห็นตานะครับเพราะมัน ตัวบ่ท่าน <laughs> มาตัวนะครับกำลังได้นะครับผม นี่ก็ดอกงามนะครับเห็ดละโงกขาวแล้วก็มีไข่เห็ดละโงกเหลืองมาสี่หาไข่แล้วนะครับ พี่น้องครับถ้าบ่สังเกตดีมันจะบ่เห็นนะครับ มันเป็นไข่ได้หน่อยอยู่นั่นนะ ไข่นะครับ เป็นเห็ดละโงกสี โอ้เห็ดละโงกเหลืองครับผมนี่ เกิดอยู่หมู่เดียวกันนะครับ ถ้าบ่สังเกตจะบ่เห็นเลยนะครับนี่กำลังเป็นไข่ นี่ ไข่เห็ดละโงกเหลืองนะครับ สามไข่นะครับแต่ว่าไข่บ่ใหญ่ ครับแต่ว่าก็เดี๋ยวพ่อได้เติมกันนะครับไปเรื่อยครับผม อ๋อครับพี่น้องครับเจออีกแล้วครับนี่จุดหนึ่งครับนี่ งานเบิดนะครับนี่ไข่หน่อยไข่หน่อย ไข่เห็ดละโงกเหลืองนะครับเดี๋ยวพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะว่าเหลืองแท้ป่ะ นี่ไข่ไข่เห็ดละโงกเหลืองนะครับ ไฟก็เริ่มรีๆแล้วนะ อ่านี่ครับนี่ แต่ว่าไข่บ่ใหญ่นะครับ เห็ดละโงกเหลืองทั้งนั้นเลยครับผมนี่ นี่แม่นเบิดนะครับ นี่นะ เนี่ย เห็ดละโงกเหลืองนะครับแต่ว่าไข่บ่ใหญ่นะครับผม เออนะครับแสดงว่ากำลังเกิดนะครับผมเชียร์เรื่อยกับจะพ่อเรื่อยอยู่นะครับผม เดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวเบิ่มกันไปเรื่อยครับ ละโงกเหลืองนะครับดอกบาน ครับ หลายดอกอยู่นะครับผมเนี่ย พอได้อยู่นะครับ หนึ่งดอกนะครับผม ดอก กำลังบานนะครับ เป็นละโงกขาว ครับดอกก็ว่าใหญ่ปานใดแต่ว่ามันกำลังบานนะครับ ไปเติมกันครับผม เจอเห็ดละโงกครับ ละโงกเหลือง สองไข่ อันนี้หน่อยนะครับ นี่ ละโงกเหลืองนะครับเห็นว่าแป๊บสีขาวๆก็เลยว่าเกียร์เบิ้ง ก็ได้เป็นเห็ดละโงกเหลือง นะครับผม เอาอัปเดตใต้เบิ้งนะครับ นี่ประมาณจะเครื่องตานะครับผม มาเทแรกก็ถือว่าหมานอยู่นะครับหาอยู่หากินตั้งถิ่นตั้งบ้านนะครับ ตั้งตำบล เอาลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ให้น้อยๆเนี่ยโอ้ละโงกเหลืองครับผม อืมบ่ได้เอามีดจิ้มนะมือ จิ้มมาเลยนะ นี่ครับละโงกเหลืองครับแต่ว่ามันบ่ไข่ไง นี่เป็นเรื่องครับ เป็นโคดินไส้นะครับผม สองไข่นะครับ ละโงกเหลืองนี่แม่นบ่เนี่ย นี่บ่แม่นครับ ก็ยังพอมีให้ได้ลุ้นอยู่นะครับผม โอ้นี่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  เอามือจกออก ดอกกำลังบาน เห็ดละโงกเหลืองนะมันดอกบ่ใหญ่แต่เห็ดละโงกขาวนี่ดอกใหญ่ครับ ลุ้นไปเลยครับผม นี่ครับเจอดอกบานอีกสองดอกนะครับ สองดอกนะครับผม เห็ดละโงกขาวนะครับ บานบาน นี่ดอกแรกครับผม งามๆนะครับ แล้วก็ดอกที่สอง โอ้อย่าพอตอนมันเป็น ตุ่มๆนะครับคือที่งามนะครับผม เติมกันอยู่นะครับดอกบานก็แกงแซ่บว่ากันนะครับผม นี่ครับผม เป็นจะสะอ่อนอยู่นะ เห็ดละโงกเหลืองครับผม ไข่มัน ไข่บ่ใหญ่นะครับ ไข่หน่อย นี่ สีเหลืองนะครับผม แต่ว่าก็แกงแซ่บว่าเก่านะหน่อยใหญ่ เติมกันไปเลยครับ ระวังทางยางนะครับผมนี่ ออกทางคนยางเลยนะครับ ไข่เห็ดละโงกขาวนะครับผม จิ้มขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ไข่หนึ่งนะครับนี่ เห็ดละโงกขาวนะครับผม เติมกันอีกไข่หนึ่งครับผม ตัวนี้ก็ได้หลายนะครับ ไก่เครื่องตาแล้วนะครับผมทั้งดอกตุ่มทั้งดอกบานนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับผม นี่ก็เห็ดละโงกขาวนะครับแต่มันดอกหน่อย ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ ละโงกขาวนะครับแล้วก็ดอกนี่
ฮะ
เลยจะขา
ย่าคุณอา
เนี่ย
ไหนเป็ด
พอได้อยู่นะครับผม ครับผมตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ เพื่อที่จะ ลงจากโคกเห็ดนะครับ ถือว่าขึ้นมาสูงเติบนะครับผม ทางยางก็ค่อนข้างที่จะ ขรุขระนะครับ เพราะมันเป็น ภูนะครับ มีโขดหิน ยังบ่ระวังนะครับ ก็จะล้มได้ง่ายนะครับผม ค่อยย่างนะครับ นี่ก็หาอยู่หากินก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผม หาอยู่หากินต่างถิ่นต่างบ้าน ครั้งแรกนะครับ ที่หมานเพราะว่าไปทุกครั้งไม่เคยหมานครับ ก็ต้อง ขอบคุณนะครับ สำหรับ นายพรานเจ้าถิ่นนะครับ ที่พามาเก็บเห็ด นะครับ มายังมาเคลื่อนกับมานอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นมานี่เพิ่นบอกว่าโอ้เห็ดออกหลายนะครับ ออกไปลงไปเมื่อนี้เรานี่ คนละหลายกิโลนะคนละตาสองตา ผมมาก็ได้เติบหนึ่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะสรุปให้พี่น้องได้เบิ่ง ในช่วงลงไปแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ถึงบทสรุปนะครับ ในการเก็บเห็ดนะครับ มาไต่เห็ด หาเห็ดเนี่ยมาเคลื่อนนะมาการเห็ดก็ว่านะครับ ภาษาทางไหนบูผมเห็นเพื่อนว่าการเห็ดนะครับ ก็คือมาหาอยู่หากินเนี่ยมาเคลื่อนนะครับ โอ้นะครับ มาน้ำกันสามคนครับสามกตานี่ อันนี้ตาของผู้แรกครับ ก็มานี่นะครับ เกือบเต็มตานะครับ ผมเห็ดละโงกเห็ด กอก็มีนะครับเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาว นะครับนี่ตาของผมครับ ว้ายมันเป็นรังของเพื่อนมาใส่บ่เนี่ย นี่หลายเติบอยู่นะครับผม ตานี่นะครับเห็ดละโงกทั้งดอกบานทั้งดอกตูมนะครับ งามๆเป็นแต่สวรรค์อยู่นะครับขันมาย่ามาเว้นนี่ สิจำทางได้นะครับก็สิกล้ามาอีก แต่ว่านี่เป็นการมาเทื่อแรกครั้งแรกเลยนะครับ หากินต่างถิ่นต่างบ้านนะครับ บ่เคยหมานจักเทื่อนะครับแต่ว่ามารอบนี้ เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่ถือว่าหมานเลยนะครับ ผมว่าไปเก็บทางอื่นนี่บ่เคยหมานนะครับ อาจสิหมานก็ต้องหากินอยู่แถวบ้านเจ้าของนะครับนี่ตาผมครับนี่ เติบหนึงนะครับนี่ก็อีกตาหนึ่งครับ อีกผู้หนึ่งมานำกันสามคนครับสามตา ในผู้ละแกงใหญ่ๆอยู่นะครับ สุดยอดเลยนะครับผม เบิ่งเบิ่งป๊าดไข่ อยากมีไข่ใหญ่โอ้มัน <laughs> อยากอยากมันอยากมีไข่ใหญ่แต่อยากได้ไข่ใหญ่ๆจังซี่นะครับนี่ สุดยอดนะ สำกำปั้นนะครับกำปั้นกำปั้นเด็กน้อยแต่ก็กำปั้นผมก็ คือมันใหญ่เนาะ นี่ไข่ใหญ่นะครับ เป็นแต่สะออนอยู่นะครับเห็ดละโงก โคกนี่นะครับ ผมหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุขคนนะครับ ที่ ให้เกียรติเขามากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณกับทุกกำลังแรงใจนะครับ ช่วงนี้ตอบคลิปไปเรื่อยนะครับ ตอบครับคอมเมนต์ไปเรื่อย อ่านเองตอบเองนะครับคอมเมนต์นะครับ อาจจะซ่าแน่นะครับ ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับก็ยังคง กลับไปเยี่ยมยามทำข่าวพี่น้องนะครับ ทุกบ้านทุกช่องคือเก่านะครับ ผมแต่ว่าอาจจะซาแน่นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ คงจะลงจากภูนะครับ เพราะว่ายังเหลือระยะทางอีกไกลนะครับย่างลงภู อีกไกลเติบนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านไปอาบน้ำนอนนะครับ มื้ออื่นมีภารกิจต่อครับผม สำหรับคืนนี้ครับสำบายดีกับสุภทุกคนครับ ไปแล้วสวัสดีครับ